สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นกันนะครับ ชื่อว่าอะไรครับ
โด
ชื่อว่าอะไรไม่ใช่ชื่อตัวเอง
ไม่บอก
ผมชื่อกัดครับ
ผมชื่อตูดหมา
ไม่ผมชื่อตูดหมานะครับเปิดแก๊ปนะครับ
ใครแก๊ปผมลูกขี้หมา ผมชื่อลูกขี้หมา
เปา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 เฮ้ยไม่ต้อง
ผมเป็นลูกขี้หมา
เปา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  เปา วิ่ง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 
เฮ้ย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 
ทำไมอ่ะผมแข็งแรงเหรอครับ ต้องนำ กินอีกรอบนึง
เฮ้ยไม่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  ไอ้กัดอย่า ไอ้ตูดหมา
โอ้ย อะไรลูกขี้หมา บอกเลยว่าด่านห้าสิบผมไม่เคยรอดนะครับ ฮะ อะไร
ยัง
เฮ้ยเย็นได้ที่อะไรกันไป นี่มินกระพริบอีกแล้ว นี่ก็เป็นหอ
เฮ้ยโห
โง่เอง โง่ ไอ้โง่ ต้องต้องดื่ม
โอ้ยยินไม่ มันไม่มีหน้าจอบอก
มีไอ้โง่
มันกินผมไปครึ่งหลอดเลย
เออ ไม่ มันมาใกล้ด้วย ไอ้โหนางงู ว้าว ตาย ตาย ไม่
รอดเหรอ
ในห้องมันเป็นสีฟ้าวะ
กัดคุณช่วยหน่อยได้ไหมผมไม่เห็นจริงๆ สิบ เอ้า ช่วยดิ
ตึงตึง ตึงตึงตึง ตึง
โอเค ไม่เจอละ
ไม่เป็นสีฟ้า
เฮ้ย bro
เกิดใหม่ดีกว่า
บอกเราว่าต้องหากุญแจ เรียบร้อย
ว้ายโง่ไม่ต้องซื้อเลยนะ
ไม่มีไฟแช็ก เฮ้ย
ไฟฉายดีกว่าตั้งเยอะเลยครับ ดูดิแม่งหอมา ปะ โอ้ย
จัดดูดิผมเหลือแค่ห้าสิบแต่ดูของ ซื้อไหมอะ ซื้อผมเหลือแค่หนึ่งว่ะ
ไอ้โง่ไม่ต้องหยิบ เฮ้ยมึงต้องหยิบคนด้วยบาย
กินวิตามินซีดีจะได้ไวขึ้น
เฮ้ยวิตามินซีไอ้แกพูดมาเลยแก
เอาวิ่งดิใช้ดิลองใช้ดิ
โง่ไม่ใช้เว้ยไอ้โง่
เย้
ไม่ใช้ถ้าผมใช้ผมก็นำคุณไปรอดิ
เออ
เปิดแบบ เปิดแบบอัตโนมัติเอ้ยไม่รอเลยอ่ะ เดี๋ยวผมแฮกนะ ผมแฮกคุณได้
อ่ะรหัสผมคือ
ขี้ขี้ เอ้ย ไม่รอผมเลย โอ้ยโง่ไอ้โง่ โอ้ย
อ่ะรอรอ
ไม่มีเลย ไม่มี
ลัช เอารอด้วยรอด้วย คิดไหม
อะไร
เอ้า ตู้ไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่แฟร์นะเว้ยเดี๋ยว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  ไหนวะ เออแล้วก็มีไอ้นี่นี่หว่าแต่ทำไมเราไม่ใช้วะ เราก็งงเหมือนกัน ประตูนี้ใช่ไหมเมื่อกี้มันเมื่อกี้ผมเห็นแล้วมันมาสองรอบด้วย
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ผมเจอแล้วแสงสว่างสีฟ้าเป็นแบบนี้
ผมก็ว่า
เอ้ยโลกกำบังว่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องใช้
ใช้ได้ใครห้าม
โอ้ยโง่อย่าแย่ง
แป๊บนึง ขอหยิบไปด้วยแล้วกัน ป้องกันเว้ย นี่มันป้องกันจากผีได้
กุญแจ
มีไหมล่ะ
ไม่มี
โอ้ my god
วิตามิน
มันช่วยอะไรวะ
เย่กูเอง
เฮ้ยผมได้ทีเดียวเลย อ้าว ผมได้ทีเดียวแต่ผมอยู่ไหนอะ รอด้วยดิ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ย bro ใช้ดิ
ลูกกระบังมีไหมเอาหายไปไหนอะ
หายแล้ว
โอ้ยก็บอกว่าอย่าเอาไปวิ่งก็ออก วิ่งดีกว่าวิ่ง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 
เดี๋ยวแล้ว การ์ดอะเจอแต่ผมไม่เจอ
กระพริบไหม
ช่วงนี้ฝีมือผมหาย
กระพริบไหม
กระพริบ แอบไหม เอาใหม่
ไอ้โง่
เอาจริง ไปมองรอบๆก่อนมองรอบๆก่อนเผื่อมีสกีตไอ้กัส อ้าวรอด้วย
มันมีคุณแจ
เอาจริง รอให้มันเป็นแสงฟ้าดิ เจอแล้ว คุณเจอ รอด้วยดิ
เฮ้ยดูไฟเช็ค กระพริบไหม
ไม่รู้ เองเนี่ย เอ้ยประตูอ่ะอ้า อ้าวเปิดได้ตั้งนานไม่บอก มันเก็บพริบใช่ไหม
เอ้า
ผมก็เคาะเองผมเคาะ
ขอไม่ได้ เอ้า เอ้า
ซ้ายซ้าย
เปิดมาก็เจอเลย มาดิ
หน้าจอผมมืด
ปรับแสงนี่
โอ้ยจะปรับมันก็ตาบอดอยู่วะ
ตาบอดบ้าอะไร
เพิ่งสามสิบเองเหรอ ขวาหรือซ้าย
ซ้าย
เอ้า เฮ้ยมันอยู่ห้องอื่นใช่ไหม
ห้องอื่น
อย่างน้อยผมก็ได้สิบบาท
เดี๋ยวแกปรับแสงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะ โอเค ไปเพื่อน
กระพริบเหรอ จริง
มืด
ตึ๊ดตึ๊ด เอาไอ้กัสคุณรู้เหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรู้ได้ไง
เอ๊ะ
ทางนี้ ผมขอแล้วกันตรงนี้ มีที่สะดอกกุญแจ
ไอ้
เอ้ยมีไฟแช็กว่ะ
ไอ้ ไม่มีเลยเลย
หาอย่างใหญ่อะ ไม่มี
เฮ้ยกาเว้ย
ไม่อยากแอบหรอก ซีกมันแทนที่ละ หาดิคุณหาผมหาที่สลับกุญแจก็ได้เฮ้ยวิตามิน
ไม่เจอ
มันอาจจะอยู่บนนี้ก็ได้
นี่หรือเปล่า
เออมั้ง
อืม อ่ะ
เอาจริงนี่ไม่มี ไม่ได้เล่น เราอาจจะไม่ได้เราอาจจะไม่เจอโดยที่เราไม่เห็นก็ได้ อยู่บนโซฟาเปล่า
ไม่
บนโต๊ะอะไรวะ เฮ้ย ผมเจอ
โคตรเนียน
มันอยู่ที่กองไฟอ่ะ จริงผมไม่ได้พูดเล่นมันอยู่ที่กองไฟ
โคกองไฟ
กองไฟใครจะไปเห็นวะ คิดดูดิ เอ้ยใช้วิตามินเปล่า
แมว ใช้ก็บ้าเลยดิ แก๊ปดูนะแก๊ปคนเดินไปเลย
ซีกบัก ซีกรัน เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นทีโพสซีก คุณต้องยังไงก็ต้องวาร์ปมา
อะชื่อวาร์ปได้ไงวะ กินวิตามินดิกินวิตามินวิตามินวิตามิน ที่เสียได้เลยวิตามิน
ถึงแล้วถึงแล้ว มันบอดี้สิกเนี่ย โอ้ยโดน
โอ้ย
Finish one
ดูเลือดหนูก่อน โอ้ยครึ่งหลอด
ครึ่งหลอดเลย ผมผมไม่โดนสักหลอด แต่ซีกรันสนุกนะ มาถึงด่านที่ผมเกลียดมากที่สุด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เริ่ม
ไม่ต้องเริ่ม ไม่ไปอ่ะไม่ไป ผมวิ่งหนีก่อน ไอ้กัสเปิดทำไม
อยากเปิดอะ
ท้าทายเปล่าโดยที่แบบว่า
ยืน
ยืนเอาเปล่า
no ตายหมดเลย
แต่ว่าเขาเจอไม่เลย ฝั่งนี้ไม่มีเลยเหรอ what the fuck
เจอ ไอ้แกเดี๋ยวมันมาทางนี้เนี่ยที่คุณอยู่เนี่ย
เออไอการรู้ดี ผมจะอยู่ตรงนี้รู้ไหมว่าตรงนี้คือ safe zone นะเว้ยเนี่ยที่เนี่ย มันไม่มาหรอก มันไม่รู้ นะดูดูดูผมรอดดู มันไม่มาเห็นไหม ผมอยู่นี่มันไม่รู้ แย่ฝั่งนี้ไม่มี เพราะผมดูดูทุกที่เดี๋ยวผมมาทีหลัง ตอนนี้มีแค่สี่เหลี่ยมที่ได้ที่เราหาได้มีแค่สี่เหลี่ยม คุณลองไปหาทุกที่ดิ ลองไปหาฝั่งนี้ดูเผื่อมีฝั่งเนี้ย
ไม่มี ฮ่า
เฟรม มันเดินไวเพราะว่ามันมั่นใจเหรอหรือว่าไง
มันมันตาบอดเว้ยมันมีตาอยู่
นั่นเนี่ยผมเห็นคุณอยู่นู่น มีป้าฝั่งเนี้ย
ไม่มี
เหรอ
มีก็บ้าแล้ว
ตอนนี้มีแค่สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคืออันที่สี่
ผมเจอผมเจอไอ้โง่
ไหน
อันหนึ่งรอก่อน
มันอยู่ด้านบนเหรอ
ปรับแสงก่อน สักหนึ่งร้อยให้ดูนะกันนะครับ ที่เคยชอบอยากรู้อยากเห็น มาดีมาดี อาชุเปิด
มันเจอ สามเหลี่ยมหกใช่ไหม
แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
สามเหลี่ยมคืออันที่สอง ตอนนี้คือหกกับสี่ หกสี่
มันทำไมแสงมันหลดนี้ได้โง่
มันต้องการแสงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่สว่างเดี๋ยวสเกอร์มันมา เจอแล้ว
หรอ คืออะไร หกเหลี่ยมคืออันที่สาม หกเหลี่ยมเท่ากับสี่ใช่ปะ
แล้วอันที่หนึ่งอะ
อันที่หนึ่งคือดาว
เจออีกแล้ว
อันที่สองคือวงกลม
ดาวด้วย
ดาวเหรอ
ใช่
สาม อ้าวหลักสุดท้ายก็ต้องหาดีวงกลมอ่ะตอนนี้เหลือแค่วงกลม
จะมีเลขดอกก็ได้
มันอาจอยู่ด้านบนก็ได้เราไม่ได้หาด้านบนหรอ
มันไม่มีมันอยู่ข้างล่างแล้วจะเอื้อมถึงได้ไงแกดูดีๆคิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่
แล้ววงกลมคือเลขอะไรอ่ะ ศูนย์ปะ วงกลมก็เหมือนศูนย์ การ์ดผมเห็นจดอ่ะ
ไอ้แกตามมานี่มา มา แถวๆเนี้ยเออแถวนี้มาเออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เดี๋ยวดู ตรงนี้แหละ safe zone
แล้วซองมันต้องหลายที่
มา เออใช่ safe zone มีหลายที่ เอาไงดีตอนนี้คือ รหัสก็คือสามหก สี่สี่สามหกสี่สี่
มันมาอีกแล้ว
สามหกสี่สี่ ยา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  รอให้มันลงแล้วก็แล้วก็ย่องไปที่นั่นเลย อ๋อมันแอบฝั่งนี้ได้เหรอ มันแอบฝั่งนี้ได้ใช่ไหม
วางมือ วางมือด้วยเดี๋ยวโดนกิน นี่มันยาวเว้ย
มันขึ้นมา มันขึ้นมาแน่นอน คุณช่วยดูด้านบนด้วย ให้ผมดู เฮ้ยกัสลองลองไปทีละคนดิ ใคร ยึดเนี่ยมันยังไม่
เจอไหม
ไม่เจอ เฮ้ยเดี๋ยวผมลองกดรหัสดูโอเคไหม
ลองอีกทีคืน
อยู่นิ่งๆได้ใช่ไหม
ได้ ลองศูนย์ก่อน
ศูนย์ วงกลมลองศูนย์ มันผ่านผมยัง ต่อไปการ์ดมาลองหนึ่งโอเคป่ะ ลงยัง ลงไปด้านล่าง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว หนึ่ง ลงหนึ่งลงหนึ่ง สอง
ขึ้นยังขึ้นยัง อันนี้คือรีวไม่เฟกไม่เฟก ไม่ใช่สอง
ลงสาม สี่สี่เหรอ ลงสามลงสาม สี่
ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันคือเลขอะไร สามหกสี่สี่
ขึ้นมา
สามหกสี่ ฟิกเกอร์มาฝั่งนี้ปะ มา มันมาฝั่งนี้ ลงยัง
อุ้ย เสียเวลาเลย
สามปะ
อืม อันนี้ลงสี่ลงสี่ หก สี่สี่
ผมจะลองทีละเลขเพราะผมขี้เกียจหา มายัง เฮ้ย
เย
เย้
้ รอสักที เพลงเพลงอย่างมันครับ
ไม่ไหว
เพลงอย่างมันครับเพลงอย่างมันครับเพลงอย่างมัน เพลงอย่างมันไม่ใช้ไฟฉาย ไม่มี
ไม่ต้องใช้แม่งละ มองสกีดอย่างเดียวตอนนี้
สวิตช์ไม่ใช่สวิตช์ โอเค
Thank you
เฮ้ย
ใครใช้ เกือบเกือบเกือบตายผมมาเกือบตาย
ผมจะตายอยู่แล้วเนี่ยมีมีอะไรให้ผมไหม
มีอ่ะมีวิตามินอ่ะ
เกือบตาย
คุณน่ะเหรอ
เออ
คุณตัวโปรอย่าตายขอร้องเพราะว่าผมต้องการคุณ ที่นี่แม่งมืดจังวะ
ไม่ต้องการก็ได้นะ เย็นแม่
ที่นี่มันมืดมากเลยผมมองไม่เห็นอะ ขอบคุณคือโคตรสว่าง
พี่ไปยังไง คุณเมียคุณต้องนำทางให้ผม
อย่าให้สกีดกัดคุณอีกนะเดี๋ยวตาย คุณดรอปของยังไงอะ เดี๋ยวผมมีวิตามินอยู่อันนึง
โอ้ย ไปใช้ผมหมดแล้ว ผมมาหาของ
ทางตรงเหรอ มันสี่ทางเหรอ
อ่าฮะ
ไม่ต้องหา
ทำไมอ่ะ
รอให้เปิดประตูไหนแล้วก็มีแสงเอานั้นแหละ ไม่มี
เห็น
จอ ยิดแม่ ดี
กับพี่ไหม กับพี่ไหม
แล้วคิดว่ากระพริบไหมล่ะ กระพริบกระพริบ หกสิบบวก ทางไหนวะ ถูกเหรอ ถูกแล้วใช่ไหม
หาวิตามิน
ผมจะ drop ของให้นะแต่
ไม่มีมันดอกไม่ได้ ไม่ใช่อยู่ดีเอ็มบุญมานะ
กัดเข้าไปเลย ผมตาย ผมไม่มีตู้
ไม่เข้าผมเลย ตายทีเลย
กูไม่มีตู้
มี ไม่ต้องมาเถียง
มันไม่ทันนะโอ้
ไม่ทันแล้วมันไปหาพี่ทอนนะ อ้อนแต่ผมอะ
อย่างนั้นผมก็รอด ถ้าจะซื้อ ออกเลย โอเค ผมออกแล้ว
แค่นี้แหละครับทุกคน